เส้นเลือดเจ้านั่นก็มีเราก็ต้องกินทีสิ่งที่เขาเบเมียนเนีะครับอ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำป้าน้นำลุงลูกหลานก็คือกันกินโอวซูเพื่โอถืคือการมาตลาาจากการกันนั่งเบิ้งลูกเบิ้งหลานเนาะพอได้มีกำลังใจโตสู้กับเหตุเวรเหตุการณ์เขามีกำลังใจ ให้กำลังใจกันเจ็บไข้ได้ป่วยกันขัวกุ้งตะเคยียนยังขัวกุ้งกระดอยมากก<อ>ินตุ่มไข่กะ<ร>เจี๊ยบประแดดเกียบประแดกพ่อแม่พี่น้องปลาบัวลตัวนี้มาเกลนเด้อร์พ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันพี่น้องกินตุ่มไข่ยามเมืเสาร์วันเสาร์เออวันจีดูขอโทษพี่น้องอวันเสาร์มื้อนี้มื่อวนบน เออืัอนี้วันพิษน้องแม่ขอโทษขอโทษขออภัยเด้วยพ่อแม่พี่น้องบอพิษบอพิษบอผ้าแบบซี่แหละพ่อแม่พี่น้องลงหนาลงวัาเช้าแต่ว่าว่าอยางนี้คือวันเสาร์สองคือเราโอ้ที่วันอาทิตย์อาทิตย์เช่นไงวันเสาร์อ่ะไม่อย่างคือเปินว่าวันเสาร์อ่ะเด็ดเปิดวันวันเสาร์สองคนคือเปินว่ากับแปดสองคนน้อ เป็ดจนคนมีใ้บักเล่นเด้อพ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพื่นเศร้ามาให้กินก่อนเข้าก็ได้กินท่าไปมีนะสองสามเปียงกินได้ก็แห้งแกปลาแรงตอนมาเศร้ามึงเลือดข้าวหน้อยบักกินดอกอันบักเด่นนะกินแต่บักเด่นหน่อยอันนี้กินนนุบมะกินบักเด่นข้าวเขาหน่อยบัข้าวแล้วมักอีก มากินเจปไปเลยวเก็บมาติ่เฮ้ยยุบนะอ๋อๆๆรักเด็กๆเก็กเหนึ่งกับเตรียมสู่กต่งงานนี่แ<ด>หละพอแม่ไปรองรเย้ยกินมะหาเล็บเป็นสาววันอาทิตย์มากับด้วยดีใจคนทำงานเนี่ย ได้พักผ่อ <laughs> นเป็นยังโชว์ไปเรด้ยอยๆตื่นบอกเรื่องกินไข่ขาวไข่เหมือนเดิมช่อบหน่อยเขาไม่ได้กิน กินมาฮาด้เพียแคก่กกนมาหาชัวร์มัน,กนกเกาะมันจะแกะไปแล้วคมกับโบลายอีกเนาะการกินคมได้ดีพะแม่เป็นเรางูตาเฉยสว่างด้วยนี่นั่นบุษกรายนะครับทำไงบุษกรายมันเออเห็นมอ่อนอ่อนเนาะ ไข่จิ้มนาทีคอยกุ้งโดนๆก็ยากแหละพ่อแม่เป็นนาะคล้องเหง็นแต่เมื่อคืนนี่นนะเมืม่อวานนี้โดนๆก็ค่อยกินเท่ีนึง cho kỳ này kỳ đơn là cầu. Mặc kì này, nè yom ha mà yom ha nè yom ha nè yom ha đài, nè yom này nè hạ này nè yom gì đấy yom hạ, nè กนดี้มันบะคมลายยินชุบตึงคมคมขมแรเแชดอีกกินกับตุมไข่ถูกลายพี่น้องสวัสดันเนาะถูกได้กี่เขาตุมไข่สิ่งกับใบยาป้ากับใบยาอไะไรนะจ๊ะ จำเจียวคือมะหาะมะหากายลายๆเลยเมือว่านนี่มือก่อนกี้ก็กอามาตะนะฮะที่ปลาปหน่อยตาไปที่ยาไปที่รับแจวน้ำหนักกลางแหงไปกินที่นั่งแสบได้ชอบตะเอ,อือบ เกือแปรนวหน,นึ่ง,งปรตายลดความดันเรื่องม่ไปเนาะมักินจ้าอ,อัน,นกินเป็นยากับตรง,ตงกินน้ำอ่ะเขาหกินน้อยมาเนะเจีประแดดตําเอง้อยกินเครื่อ,องห้หอยกินหูวตาบกม่ว,มว tán phải tá to khi chép phải kín kín năm mươi sau rồi kín đi phải mưa nương sòng mưa nương sau rồi sau kín phải đẹp tròn nương sau chép rồi tròn tần phải đẹp tròn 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 rồi có thổi tròn chèo phải đẹp tròn nó sẽ ngon lắm bát tôm này mà cả chị เจ้าเจ้าประเด็กในโมเมนต์เราจะเบาหัวโดดเดกแม่นะอยู่ันตามบริษัทตามตลาบนี้เขาป็มักคือกันเจ้าประเด็กเงนบ้ากงี้ยๆเลยเจ้าประเดกบวดต้มละไม จับหมูเขาแม่ลูกมาตรงเหียนด้อไฟมาจะใชจับแจ๋่วนั่นน่ะแม่คนนี้เห็ไปตลอดคนแรกนั่นแหละไม่กิบมีน่อยู่นักินได้ยหั่นเนาะจีบ่ะรสัไหนไปหาด้หัวขับวดัวเห็นบบวัวดิ กระบวัวแห้งก็มาขวาัวเดี๋ยวว่ามันจีนี่คนจีคนขัวแล้วมันกบบะระบอกมืออ่ะนะกระบัวให้มันขัวมันเพียงแค่ขนาดออกแล้วก็มาต่ำแซ่บเป็นเผ็ดเจ๋งแซ่บกระนอยว่ากระนอยบรากินเผ็ดล้วก็กินอยู่ มาคาดิบกับเขากับแกวแช่เพียวแช่เพื่อนหนึ่งเนะเพือนหนึ่งด้วยมึงเด้อมันบมหลายคมแฉะครั้งหนึ่งมันค้ชิวๆจะไหนมาดูเหมืนจำเจียวจำเบื่อจำเบื่ออย่างนี้เยดแกบอกไ้ก่อน แตกตอนคล้ายๆกันเลยค่ายนะผู้ชื่อจือเหนือดาเมเด็กแล้วก็แกนี่ามันไม่ด้เปลี่ยนเนาะแต่มันมุ่งไปแดนแล้วเนาะบางคนจะเชื่อแค่ประแดกเห็นมันเาผ็ดแซ่บเป็นสิ่งแซ่บได้ประแดกพ่อพม่าอีนั่งหน่อยนะพม่าเขาก็มักสิ่งที่กัดประแดก ป้จาจเจ้าจะตำมันแซ่บมันจะหิดอย่างไหนมันเนาะยามอยู่มันเลยกินต้องห่างเลยโอ้มันก็มีสูตรมันน่ะเอ้ยว่ามีสูตรเซ็ดเจ้าว่ะได้เห็ดบ่าเป็นกระเพ็ดเภ็ดโปรโนเโนานะ อันนี้เพชรเพชรมักจะจับเพชรอยู่ไหนจับมนันนัวน,น,นัวกระเดกต้นว่าเปนจำบ่าพี่ดอกอาปากจนฟองทางกลางไมับใส่้อกระเป๋ออะ้รนะเอาไปกินกลางก,กินเพชรได้เนี่ยนะครับกินเพชรได้จับแกการเพสเนี่ย cái lại số này cái sốt của nhà cái làm cái gì cái sốt thích กูมือกูนั่นยำเจเราเบียเราไปแอ้กินขอลายมานเลยมีควางเสีบมคือใครลอยตามกุ้งชุนยอดก็แมันจำเจียวดคำเขา เพชรตูวครับแช่บักงพกระปุกเองนี่แดกกระเฮ็ดเองนี่มึบอกเป็นได้จะคุหาคุคขึ้งไม่นานานานี่เอาเอาไปแต่บ้านทิศมาบกินเข่ากั่กินมันจะประจับมันไม่กินได้เติม่อกกินเขาย่างมัอเสวยเนึ่งไดาเป็นจัดกอนเนาะ กับแบบเจวัวแบบมาเนาะปลาดุนัวมันนวามากหมกม <า S 2> เดเข้าม,ามาันมรตน <c oughs> รงมันกันนะะมกแดกตันี่หมกทลวัวกบขัวให้มันแหงแหๆขัวจริงแหงนะก็มกจีกเอาสีมาจีกเอาตาสีมามาตำแส่ดาวเจีวเดกับบุษยาแล้มีสีปลาลเลย มันก็น like ัวะเปนต้อการผักบัวใส่ได้หลายหน่อยหนึ่งหัวใหญ่ๆโรดผักบัวหัวใหญ่เนี่ยมะข่วนเพราะมีหัวหน่อยผักบัวหัวใหญ่นะมาขวะให้นามันออกเสลตเง่งๆนะครมาตำเจะได้นี่โดนนะกินเนี่ยเบิดตำเบี้ยเบิดตำเบี้ยนี่นะแก่ผ่าดบุได้แก่ปุ๋ยมีเปลือกแตงหน่อยมีมะเขือหน่อยก็มากินกัด น,นั่นนี่เน้อะเขือกินเบิดเลยวเนี่ยมันเหี่ยวเลยแม่ได้กเก็บอ็ดอยู่มันใหญ่เยละเฮแามัเนาะบดแก่เอเลยอ่อ,อนเลยเคือป่อกินกอบดีเขางมาเกระเผาเนาะแมเอเคือเคือป่อในไต่องอิ่มนะโอ้เจเีแดก็แซ่บ่มแม่ไปเนาะย้งบัยอิ่มเลยแต่ว

มันมันบวกลมบางยังไปซื้อตลาดมันก็บมีแบบนี้เลยพี่น้องมันบริ ển พามันเนาะเอาใส่กันบนิ่งเนาะกุ้งสุกกับกุ้งดิบใส่กันได้จิเป็นยังเอาใส่ด้วยเรยังไปได้สวยสุกแกมดิบกัดก้อยกุ้งสุกจะเสีจะกินทำอยู่จะคำจากอะไรก้อยกุ้งดิบก่ินหน่อยมาก้อยดิบนี่เลยจะมาประเพจจะกินนี่เลยก็ก้อยสุกก้อยกุ้งสุก Xem nữa tôi chuẩn tô bay mặt tô nho này của mẹ em Mực đưa ô tất kìm mặt mẹ bình mặt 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 mày mặt biết, mặt kìm bằng Apple mặt kìm Apple mặt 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 ขาวอิ่มนะต้องกินได้หน,น่อย,นยกินแอปเปิ้ลก็พี่ดอกพปมาตอนนี้กินไม่วานเลยก็ไปกินแอปเปิ้ลในโต๊มกอมันๆหอมน,มน,มน,นะ มันจะขึ้นมันแกวบบคิดคิดนี่ไงไงมันก็แอปเปิ้ลอะมันคือมันมันแกวกัดมันกรอบดีมันแกวแดงมันแพงเน่แดงมันกรอบแน่ตัวผายมันแพงดอนปลายอันนี้มันกับชองดอนปลาย โอเคพี่น้องอยูดีมีแหงเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ้ยบ้านเดี๋ยวไเดียเ่กินเขาจักมือเก่ามือหมดเก่ามืหมดนะแปมือก็กินดอาอผมกินเขาเอกินแซ่บเลยกินแซ่บเาเคยเนี่ยผมเคกินเขานะ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งไ่ชุกชื้นทุกคนนะพี่น้องเนาะนี่กันสิบไปห้าสักเขื่อนมนะพี่น้องเลยโชคให้มันให้ดำบม่ด้ววพี่น้องสบายดี